สวัสดีครับผมเฮียกบ Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอแอนดรอยด์ตรงรุ่นกับรถ Mitsubishi Titan นะครับ4ประตูนะครับปี 2011 นะครับเป็นตัวนะครับ NGV ครับเป็นรถ4ประตู NGV ครับวันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นจอแอนดรอยด์ตรงรุ่นครับของ Alpha Acoustic ครับแรม2 ROM 32 4 core นะครับซึ่งตัวนี้ก็นะครับมีข้อดีครับเป็นความคมชัดสูงมากครับ 1280 คูณด้วย 720 ครับหน้ากากชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่ครับสวยงามลงตัวมากๆเลยครับมองแล้วพอดีสายตาเป๊ะเลยนะครับไม่รู้สึกว่าต้องบังอะไรเลยครับแอร์ครับอยู่ในตำแหน่งเดิมเป๊ะๆครับกล้องมองถอยหลังเดิมครับก็ชัดมากครับของเดิมเลยนะครับ โอ้ชัดมากครับมีระยะเส้นบอกให้เสร็จเลยนะครับเพิ่มพิเศษครับช่องเล่น USB 2 ช่องเล่นนะครับ ไว้ในชิ้นชักครับดูหนังฟังเพลงได้เลยครับ วิทยุตัวล่างครับที่เป็น Alpine ครับเราคงใช้ไว้เหมือนเดิมครับสามารถลิงก์ได้การเปิดได้ทั้ง2ตัวครับไม่จะฟัง FM จากตัวล่างได้นะครับแล้วก็ครับเล่นจอดูหนังฟังเพลงจากตัวบนนะครับได้เลยนะครับโดยที่ทั้ง2เครื่องยังใช้งานได้พร้อมๆกันเลยนะครับ แอปต่างๆครับโหลดลูกค้ามากมายครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับแล้วก็รวมถึงครับสามารถเล่นบลูทูธเพลงบลูทูธโทรศัพท์ได้ครบเลยครับรวมถึงครับเล่นแอปต่างๆไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลทีวีนะครับ ช่องต่างๆมีให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เราทำให้ลูกค้านะครับ3 5 7 9 11นะครับเยอะแยะเลยนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับตรงนี้
น้ำผลไม้แท้ 100%
ใช้งานได้จริงเลยครับแล้วก็รวมถึงครับแอปต่างๆที่โหลดไว้ Netflix ก็มีนะครับแล้วก็มี EQ ปรับแต่งเสียงครับ10ระดับนะครับที่เรามีไว้ให้ลูกค้านะครับ รวมถึงครับ YouTube เล่นได้เช่นกันนะครับภาพชัดมากเลยนะจอ 1280 นะครับชัดจริงๆนะครับตัวนี้ Google map หรือแผนที่นำทางก็ได้เช่นกันครับไป ไหนเนี่ย โอ้โห กำแพงเพชรนะครับโอ้4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงครับแล้วก็ยังสามารถแบ่ง2หน้าจอได้นะครับ
สนับสนุนโดย
เราเลือกได้ครับว่าเราจะใช้อะไรครับกับการที่เราจะใช้งานตรงนี้นะครับ ครับ แผนที่นะครับครบเลยถ้าไม่ต้องการครับเราก็สามารถที่จะปัดกลับมาได้เลยนะครับ ปัดกลับมาครับมันจะเล่นแบบไหนก็ได้นะครับท่านที่ใช้รถครับ Mitsubishi นะครับ Titan 4ประตูตัวที่เป็น NGV นะครับ มีถังแก๊สอยู่ข้างหลังครับอยากจะเปลี่ยนจอแอนดรอยด์สามารถทักหาหงวนได้ครับปลั๊กตรงรุ่นครับไม่มีการตัดต่อสายนะครับทุกจุดเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ